พี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้นะคะเมียฝรั่งขอลาหยุดหนึ่งวันนะคะ พาพี่บ๊อบบี้ไปหาหมอ ใช่ป่ะ
อ๋
อ๋อเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไปทำธุระไปทำธุระ
หาหมอทำไมคะ
ไม่นางจะไป
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ทันเลย
ไม่ใช่
พูดถึงนะแบบว่าคู่รักที่แบบอมตะอมตะเงี้ยมีแบบใครชอบคู่ไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
พ่อรองเนาะ
พ่อรอง
พ่อรองก็ได้
เงี้ยอาต้อย
เอออาแอดสมบัติ
นี่หนูแม่มไงคะพี่ใหญ่หนูแม่มพี่บ๊อบบี้
เฮ้ยเดี๋ยวจะอยู่ในเคสแล้วเหรอ
นางเลยหลัก
รุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่
พอนางไม่มาเราก็เมาส์นางกันนะ
อย่าโลดนะอย่าหยุดกันนะโดนแน่
ไม่แต่บอกว่านางมีมุมที่แบบเป็นวัยรุ่นเห็นไหมใส่รองเท้าผ้าใบทุกเทปเลยอ่ะ
ใช่
ฟุ้งฟิ้งน่ารักมากๆเลย
พี่จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขที่สำคัญเนี่ยคือใจต่างหากถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองให้สดชื่นมันสร้างสีสันให้กับชีวิตรักเราก็จะไม่เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะหลายๆคู่เลยนะคู่รักเนี่ยที่เขารักกันมานานนะมักจะต้องทำตัวเด็กลงนะคะเพื่อทำให้ความรักมีสีสันแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจ
จ้า
อย่างแขกรับเชิญคู่แซ่บของเราในวันนี้นะคะแม้ว่าอายุจะห่างกันเยอะมากทีเดียวเลยนะแต่ครองรักกันมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแถมดีกรีความแซ่บนะคะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะขอต้อนรับพี่วิทย์และคุณซูซี่ค่ะ
อายุห่างกันเท่าไหร่แล้วกี่ปีคะ
สองสามปี
สองสามปี
ฮะ
ฮะเจ็ดสิบกว่าปี
สองสามปีหรือเจ็ดสิบปี
กี่ปีคะพี่
สองรอบ
สองรอบ
ยี่สิบสี่ปีนะคะ
ทราบมาว่าพี่วิทย์เนี่ยนะคะเรียกคุณซูซี่ของเราว่าหนูหรือน้องด้วย
เป็นอะไร
ทำไมพี่เรียกกันน่ารักอย่างนี้
เพราะว่าหน้าเขาเหมือนหนู
บอกแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
ไม่ไม่ใหม่เขาจะเรียกว่าแม่หมูเพราะตอนนั้นอ้วนหน่อยเราก็ต้องพยายามลดให้ให้กลายเป็นหนู
อ๋อ
แล้วแล้วคุณซูซี่เรียกพี่วิทย์ว่าอะไรคะ
ปาโก้
ปาโก้
ปาโก้มาจากอะไร
โอ้ทำไมถึงเรียกปาโก้อะคะ
ตอนนั้นเขาซื้อน้ำหอมมาฝาก
ค่ะ
ค่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อปาโก้ราบาน
อ๋อ
ตอนนี้เขามีชื่อเล่นว่าซูซี่เราก็เลยแบบกระแดะนิดหน่อย
ไม่อยากชื่อภาษาไทยอ่ะ
อยู่อยู่คุณคอมีพักโค
ปาโก้ and ซูซี่อะไรแบบนี้
ปาโก้
สิ่งที่อยากรู้อันนี้ต้องขออนุญาตถามนิด
ค่ะได้สิ
อยากจะรู้จริงๆว่าใครจีบใครก่อน
ใคร
ถ้าเกิดถามพี่พี่ก็ต้องบอกเขาจีบพี่สิ
อ่า
แล้วถ้าถามเขาล่ะถามเขาล่ะ
ถามพี่อ่ะ
ไม่รู้
จีบเขาบอกว่าคุณซูซี่เองเนี่ยแพ้คนหล่อ
ใช่
ชอบคนหล่อ
หล่อนะหล่อ
แล้วไปเจอ
แต่ว่าตอนตอนตอนนี้เขาไม่หล่อแล้วนะถ้าไปเจอตอนนี้ไม่เลือก
ตอนนี้ไม่เอา
ทำไม
เมื่อเมื่อก่อนหล่อกว่านี้เยอะ
แล้ววิธีวิธีที่ไปจีบเขาทำยังไง
เราไม่จีบเราใช้สายตา
ยังไงคะ
เขาอยู่หน้าลิฟต์เรานั่งอยู่
ก็จะใช้สายตาแบบ แล้วก็พิฆาตเลยใช่ไหม
เนี่ยอย่างน้องทุกคนเนี่ยสายตาคมกริบเหมือนกันพี่คาดคุณ ป๋อยังไงสายตาใช่ไหม
ไม่ค่ะเขามาจีบหนูเองหนูไร้เดียงสา
อันนี้ไม่ได้ใช้สายตาค่ะ
ทำไมคะ
อันนี้ใช้ปาก
ใช้ปากทำอะไรคะ
ทำปากจู
จูมา
ได้ข่าวว่าคุณซูซี่เนี่ยนะคะปลื้มพี่วิทย์ที่เป็นตัวของตัวเอง
ใ
ส่สูทเท่เลยไปทานข้าวกันนะคะนึกจะแบบว่าพี่ไม่วางฟอร์มเลยอ่ะคือแค่ฟันทำ
ใส่สูทแล้วแค่ฟันไม่เข้ากันนะพี่
เหรอเรานึกว่ามันเข้ากันแล้วก็เลยชอบ
โคแอนซูซี่อะไรแบบนี้
ป้าโก
สิ่งที่อยากรู้อันนี้ต้องขออนุญาตถามนี่
ค่ะได้สิ
อยากจะรู้จริงๆว่าใครจีบใครก่อน
ถ้าเกิดถามพี่พี่ก็ต้องบอกเขาจีบพี่สิ
แล้วถ้าถามเขาล่ะถามเขาล่ะ
ถามพี่อ่ะ
ไม่รู้
จีบเขาบอกว่าคุณซูซี่เองเนี่ยแพ้คนหล่อ
ใช่
ชอบคนหล่อ
หล่อนะหล่อ
แล้วไปเจอ
แต่ว่าตอนตอนตอนนี้เขาไม่หล่อแล้วนะถ้าไปเจอตอนนี้ไม่เลือก
ตอนนี้ไม่เอา
ทำไม
เมื่อเมื่อก่อนหล่อกว่านี้เยอะ
แล้ววิธีวิธีที่ไปจีบเขาทำยังไง
เราไม่จีบเราใช้สายตา
ยังไงคะ
เขาอยู่หน้าลิฟต์เรานั่งอยู่
เฮ้ยจะอยู่ในเคสแล้วเหรอ
เลยเลยหลัก
รุ่นใหญ่แล้วรุ่นใหญ่
พอนางไม่มาเราก็เมาส์นางกันนะ
อย่ารอดนะอย่าหยุดกันนะโดนแน่
ไม่แต่บอกว่านางมีมุมที่แบบเป็นวัยรุ่นเห็นไหมใส่รองเท้าผ้าใบทุกเทปเลยอ่ะ
ใช่
ฟุ้งฟิ้งน่ารักมากๆเลย
พี่จะบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขที่สำคัญเนี่ยคือใจต่างหากถ้าเรารู้จักดูแลตัวเองให้สดชื่นมันสร้างสีสันให้กับชีวิตรักเราก็จะไม่เหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้นะคะหลายๆคู่เลยนะคู่รักเนี่ยที่เขารักกันมานานนะมักจะต้องทำตัวเด็กลงนะคะเพื่อทำให้ความรักมีสีสันแล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจ
จ้า
อย่างแขกรับเชิญคู่แซ่บของเรา
นี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพวกเรานะคะในรายการ
สมาคมเมียจ๋า
วันนี้นะคะเมียฝรั่งขอลาหยุดหนึ่งวันนะคะพาพี่บ๊อบบี้ไปหาหมอใช่ป่ะอ๋อเหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ไปทำธุระ
ทำธุระ
หาหมอทำไมคะ
ไม่นางจะไป
อ๋อไม่ใช่
ไม่ทันเลย
ไม่ใช่
พูดถึงนะแบบว่าคู่รักที่แบบอมตะอมตะเงี้ยมีแบบใครชอบคู่ไหนเป็นพิเศษบ้างไหม
พ่อรองเนาะ
พ่อรอง
พ่อรองก็ได้
เนี่ย
อาต้อยเอออาแอดสมบัติ
นี่หนูแม่มไงคะพี่
เราในวันนี้นะคะแม้ว่าอายุจะห่างกันเยอะมากทีเดียวเลยนะแต่ครองรักกันมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแถมดีกรีความแซ่บนะคะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะขอต้อนรับพี่วิทย์และคุณซูซี่ค่ะ
อายุห่างกันเท่าไหร่แล้วกี่ปีคะ
สองสามปี
เจ็ดสิบ
สองสามปีฮะเจ็ดสิบกว่าปี
สองสามปีหรือเจ็ดสิบปี
กี่ปีคะพี่
สองรอบ
สองรอบ
ยี่สิบสี่ปีนะคะ
ทราบมาว่าพี่วิทย์เนี่ยนะคะ เรียกคุณซูซี่ของเราว่าหนูหรือน้องด้วย
เป็นอะไร
ทำไมพี่เรียกกันน่ารักอย่างนี้
เพราะว่าหน้าเขาเหมือนหนู
บอกแล้ว
เล่นพูดเล่น
ไม่ไม่ใหม่เขาจะเรียกว่าแม่หมูเพราะตอนนั้นอ้วนหน่อยเราก็ต้องพยายามลดให้ให้กลายเป็นหนู
แล้วแล้วคุณซูซี่เรียกพี่วิทย์ว่าอะไรคะ
ปาโก้
ปาโก้
ปาโก้มาจากอะไร
โอ้ทำไมถึงเรียกปาโก้อะคะ
ตอนนั้นเขาซื้อน้ำหอมมาฝาก
ค่ะ
ค่ะ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อปาโก้ราบานตอนนี้เขามีชื่อเล่นว่าซูซี่ เราก็เลยแบบกระแดะนิดหน่อย
ไม่อยากชื่อภาษาไทยอ่ะ
อยู่อยู่คนคอมีพักเขา